เวลา 17:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์ ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนชั้นกิตติยศประกอบศพจากโกศราชวงศ์เป็นพระราชทานโกศมณฑปจัดเครื่องสูงทองแผ่ลวดตั้งประดับแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ และทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนด7คืน หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลประสูติเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2479 เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพรกับหม่อมสมเชื้อมุสิกบุตรทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีพาณิชยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นสหรัฐอเมริกา หลังทรงสำเร็จการศึกษาทรงปฏิบัติงานในบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนในตำแหน่งต่างๆตั้งแต่ปี 2509 จนถึงปัจจุบันเช่นผู้บริหารบริษัทกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบตลอดจนเป็นผู้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทเสด็จแทนพระองค์ไปทรงงานในโอกาสต่างๆเช่นพระราชพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีน โดยในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เป็นผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกประจำทิศอาคเนย์ณพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ด้านชีวิตครอบครัวเสกสมรสกับหม่อมบงกชปริยายุคลณอยุธยามีโอรสธิดา3คน หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลสิ้นชีพตากใสด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 สิริพระชนษา 85 ปี ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาพระราชทานพระพวงมาลาประธานของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางหน้าโกศศพด้วย
โสมปาเต